สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Wanwarinทร์บ้านและที่ดินนะคะ ภูมิใจนำเสนอจิตตนันท์รีสอร์ทค่ะ จิตตนันท์รีสอร์ทเป็นรีสอร์ทที่สไตล์อบอุ่นนะคะ มีเนื้อที่มากถึง สามร้อยยี่สิบสอง ตารางวา มีบ้านพักสไตล์ลอฟท์ทั้งหมด สิบสี่ หลัง เอาไว้คอย service ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าขาจรนะคะ มีออฟฟิศครัวร้านอาหารอีกหนึ่งหลังค่ะ ทั้งหมดรวมแล้วสิ่งปลูกสร้างก็ทั้งหมด สิบห้า หลังด้วยกันนะคะ มีความเป็นส่วนตัวที่สูงมากนะคะ ร่มรื่นด้วยต้นไม้และสวนสวย และที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือทำเลดีนะคะ อยู่บนถนนชยางกูรค่ะ ห่างจากชยางกูรมาผ่านปั๊มปตท.ด้ามพร้ามานิดเดียวเองนะคะ ด้านซ้ายมือจะเห็นซอยอยู่ซอยหนึ่งนะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโพธิ์ทองสระว่ายน้ำค่ะ เลี้ยวเข้ามา สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเจอจิตตนันท์รีสอร์ท ปกติแล้วรายได้ของเราเริ่มต้นที่ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อเดือน อันนี้จะเป็นรายได้ที่อยู่ในถัวเฉลี่ยประมาณนี้เลยนะคะ แต่เราวันนี้เราตัดใจขายค่ะ ในราคา สิบเอ็ดล้านเก้าแสน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจเข้าชมในส่วนของจิตตนันท์รีสอร์ทก็ติดต่อเราได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ